สำหรับการสร้างในฟาร์มเนี้ยทุกคนจะได้น้ำตา Ghast แล้วก็ gunpowder gunpowder เนี่ยส่วนใหญ่นะก็จะเอาไป craft เป็นพลุแบบนี้เนาะเพื่อเอาไปใช้ร่วมกับปีกเนาะในฟาร์มเนี้ยมันเป็นฟาร์มที่สามารถสร้างได้แบบง่ายๆแล้วมันไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อนมากมายอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วสามารถสร้างฟาร์มนี้แบบเร่งด่วนได้สำหรับคนที่ต้องการ gunpowder แบบเร่งด่วนอะนะสามารถใช้ฟาร์มนี้ได้เลยสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยคือการหา biome ที่เป็นแบบเนี้ยใน Nether นะซึ่ง biome เนี้ยมันหายากพอสมควรนะเพราะบางครั้งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอเป็น biome แบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เห็นปะคือเราต้องหาให้ได้เป็นแบบนี้ถามว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนถึงจะสามารถสร้างได้ใช่ไหมให้เราไปที่การตั้งค่า setting ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วเราก็ไปที่วิดีโอตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยให้เราปรับตรงนี้เป็นเลขหกนะเลื่อนมาทางด้านซ้ายจนเป็นเลขหกแบบนี้แล้วเราก็กดกลับมาทีเนี้ยให้เรายืนกึ่งกลางของ biome นี้เลยยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมได้ mark ไว้แล้วให้เรายืนมองแบบนี้ถ้าเรามองไปรอบๆข้างเนี่ยเรายังเห็นเป็น biome ที่เรายืนอยู่แสดงว่า biome เนี้ยสามารถใช้งานได้เพราะมันเป็น biome ใหญ่เห็นปะผมมองไปทางนู้นก็ยังมองเห็นอยู่เห็นไหมฮะไม่ใช่ว่าพอเรามองไปปุ๊บกลายเป็น biome อื่นแบบนี้ไม่เอาไม่อย่างนั้นตอนที่เราสร้างเนี่ยมันจะใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพบางครั้งมันอาจจะไม่เกิดเลยก็เป็นไปได้ขอย้ำว่าให้เรายืนกึ่งกลางของ biome ประมาณแบบนี้พอเรามองออกไปเนี่ยเราก็ยังเห็นเป็น biome ที่เรายืนอยู่เนาะเห็นปะฝั่งนู้นก็ยังมองเห็นเห็นไหมฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ยังมองเห็นอยู่ด้านล่างก็ยังมองเห็นเห็นไหมคือรอบทิศทางเลยต้องเป็น biome ที่เรายืนอยู่ส่วนในอย่างต่อมาเนี่ยก็คือเราจะวางบล็อกเนาะสมมุติว่าตรงเนี้ยคือกึ่งกลางของ biome อันนี้ผมดูด้วยสายตานะผมไม่ได้ใช้หลักการอะไรเลยคือดูว่าตรงไหนคือกึ่งกลางของ biome นี้แค่นั้นดูด้วยสายตาแล้วเราก็วางบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงด้านบนตรงนี้ซึ่งด้านบนเนี่ยให้เราขุดขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะเราจะขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงหนึ่งร้อยสิบแปดก็คือแกน y เนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดนั่นเองเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูก่อนเนาะเรียบร้อยตอนนี้ผมอยู่แกน y หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วเห็นด้านซ้ายไหมนั่นแหละฮะพอเราอยู่แกน y หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมากๆเราอย่าขุดบล็อกตรงนี้นะให้เราปล่อยไว้เลยทีนี้มันจะมีสี่ข้างใช่ไหมอันนี้ข้างที่หนึ่งข้างที่สอง สาม แล้วก็สี่เนาะเห็นไหมฮะสี่ด้านเลยทั้งสี่ด้านเนี่ยให้เราขุดลึกเข้าไป ยี่สิบห้า บล็อกทุกด้านเลยนะ ยี่สิบห้า บล็อกเหมือนกันเท่ากันเลย ที่เราขุดไปเมื่อกี้คือบล็อกที่หนึ่งแล้ว บล็อกที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า แบบนี้ที่ผมทำให้ดูคือเป็นตัวอย่างนะ ขุดลึกเข้าไป ยี่สิบห้า บล็อก เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลย เห็นไหมฮะ ทำเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะ ในตอนนี้ผมได้ขุดทั้งสี่ด้าน ยี่สิบห้า บล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบห้า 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 แล้วก็ ยี่สิบห้า ที่เหลือเนี่ยตรงด้านข้างให้เราขุดจนกว่ามันจะถึงกำแพงตรงนู้นเลย คือทำเหมือนกันทั้งสี่ด้านเลยนะ คือเราจะขุดเป็นห้องสี่เหลี่ยมนั่นแหละ ง่ายๆเลย อันนี้ไม่ได้ใช้หลักการใดๆเพิ่มเติม ขุดเรื่อยๆ แค่นั้น หลังจากที่เราขุดแล้วเราจะได้ห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่ทีนี้ของผมเนี่ยอาจจะซวยหน่อยเพราะว่ามันเจอถ้ำตรงนี้ อันนี้แหละคือซวยเลย เพราะเราต้องอุดถ้ำตรงนี้ทั้งหมด ย้ำนะว่าทั้งหมดเลย เนี่ยของผมเนี่ยมันสุดที่ตรงนี้นะ ผมก็ต้องอุดตั้งแต่ตรงเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงด้านบนตรงนี้ อุดทั้งหมดเลย ย้ำนะว่าทั้งหมด ถ้าใครที่เจอแบบเนี้ยอาจจะซวยหน่อย แล้วก็อาจจะเจอลาวาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ซวยมาก เพราะว่าเราก็สามารถอุดแบบนี้ได้ง่ายๆเลยเนาะ แค่นี้ หรือเจอเป็นลาวาแบบนี้เราก็สามารถอุดได้เหมือนกัน แค่นี้ง่ายๆ เดี๋ยวผมต้องมานั่งอุดตรงนี้ก่อนเนาะ ย้ำนะว่าอุดทั้งหมดเลย และในตอนนี้ผมก็ได้อุดจนครบแล้ว ผมบอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือเราจะเพิ่มความสูงด้านบนตรงนี้ คือเราจะขุดเพิ่มเข้าไป สอง บล็อก หนึ่ง สอง แบบนี้ ระดับความสูงเพิ่มขึ้นไป สอง บล็อกนะ เราจะขุดทั้งหมดเลย ย้ำนะว่าทั้งหมดตรงนี้เลย ตอนที่เราขุดเนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบนี้ เห็นไหมฮะ ขุดเพิ่มเข้าไป สอง บล็อกเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่สังเกตว่า เอ้า ทำไมของผมเนี่ย มันไม่มี monster เกิดเลย ทั้งๆที่ใครหลายคนที่สร้างตามเนี่ย ทำไมมี monster เกิดใช่ไหม เพราะว่าในการตั้งค่าเนี่ย ผมนั้นได้ปิดไว้ตรง setting ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ผมได้เลือกเป็น peaceful ไว้ เพราะว่าถ้าเราเลือกเป็น easy normal หรือว่า hard เนี่ย ตอนที่เราสร้างเนี่ย เห็นปะ ดูดิ มันก็จะมากวนใจเรา ทำให้ตอนที่เราสร้างเนี่ย มันน่าปวดหัวมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราปรับเป็น peaceful ไว้ก่อน แบบนี้เห็นปะดูโล่งตาทันทีเลย แล้วขั้นตอนต่อมาเนี่ยคือเราจะวางกระจกเป็นแบบนี้ คือเราจะเว้นด้านบนไว้หนึ่งบล็อกใช่ไหมแบบเนี้ยแล้วเราก็วางกระจกด้านล่าง เราจะเว้นไว้หนึ่งบล็อกด้านบนเห็นไหมแล้วเราก็วางกระจกแบบนี้ ล้อมรอบทั้งหมดเลย ย้ำนะว่าทั้งหมดเลย วางไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบนะ อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันเป็นกระจกบล็อกเต็มนะ ใช้เป็นกระจกธรรมดาก็พอแล้ว ไม่ต้องใช้เป็นกระจกแบบสีหรือว่าเป็นแบบนี้ไม่ต้องใช้นะครับผม ธรรมดาก็พอแล้ว แล้วมาถึงขั้นตอนสุดท้ายและท้ายสุดนั่นก็คือการปักท็อตเพื่อป้องกันไม่ให้ skeleton หรือม็อบตัวอื่นเนี่ยมาเกิดตรงนี้ได้ เราจะให้ Ghast เนี่ยมาเกิดที่บริเวณตรงนี้เท่านั้น เพราะว่า Ghast เนี่ยมันสามารถเกิดในที่มืดหรือว่าสว่างก็ได้ เพราะฉะนั้นการปักท็อตเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อฟาร์มนี้ โดยวิธีการปักท็อตเนี่ยเราจะปักทั้งหมดตรงนี้นะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะวิ่งปักมั่วๆแบบนี้เลยก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าให้เราปักตรงมุมก่อน เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอะนะ ดูผมปักนะ ผมจะปักแบบนี้ คือวิ่งตรงขอบก่อน ปักไปเรื่อยๆ แล้วแต่เลยว่าจะปักเยอะปักน้อยแค่ไหน ขอแค่ว่าให้มันสว่างมากพอไม่ให้มี monster ตัวอื่นมาเกิดในฟาร์มแค่นั้นก็พอแล้ว ปักตรงขอบจนกว่ามันจะชนกัน แบบนี้พอชนกันแล้วเราก็ขยับมาด้านในนิดนึง แล้วเราก็ปักตรงขอบเช่นเดียวกัน แบบนี้ ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะล้อมรอบไปถึงตรงกลาง วิธีนี้จะดีมากๆ เพราะว่ามันจะสว่างทั่วถึงทุกพื้นที่ในฟาร์มของเราเลย อันนี้ด้วยความที่ว่าผมเป็นโหมดครีเอทีฟเนาะ มันก็เลยสามารถปักได้แบบรัวๆเนาะ แต่ถ้าเป็นโหมดใน Survival เนี่ย หรือว่าเอาชีวิตรอดเนี่ย อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ ก็เตรียมท็อตมาเยอะๆนะครับผม อาจจะใช้หลายชุดพอสมควรเลย ตอนนี้ผมล้อมรอบใกล้ถึงตรงกลางแล้ว อ่ะ ปักไปเรื่อยๆ เอา เอาให้แบบว่าสว่างจ้าไปเลยอ่ะ เออ แบบไม่ต้องให้มี monster ตัวอื่นเกิด อ่ะ ผมว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วนะ คือแบบ อื้อหือ แสบตาหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ผมว่าน่าจะพอแล้ว ให้ทุกคนไปที่ Setting ตรงนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนจากตรงเนี้ยเป็นโหมด Hard สำหรับในฟาร์มนะ ให้เราปรับเป็นแบบนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องใช้ดาบ Looting แบบนี้ ยิ่งถ้าเรามี Looting สาม เนี่ย โอกาสที่เราจะได้ของมากขึ้นเนี่ยจะดีมากๆเลย พอมันเกิดออกมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปตีมันได้เลยแบบนี้ มันก็จะ drop ของออกมาเนาะ ถ้ามันอยู่ในฟาร์มของเราเนี่ย มันจะไม่สามารถโจมตีเราได้ ดูนะ เห็นปะ โจมตีเราไม่ได้ เราก็สามารถตีได้แบบฟรีๆเลย แล้วก็ได้ของได้เลเวลด้วย แถมมันเกิดไวพอสมควรเลย ดูดิ บางครั้งก็อาจจะเกิดทีละตัว สองตัวบ้าง เห็นไหม ดูดิ คือแบบมันเพิ่งตุยไปเมื่อกี้ มันก็เกิดมาใหม่แล้วอะ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถทำแบบวนไปเรื่อยๆได้เลย เห็นไหม เนี่ย สังหารไปปุ๊บ เกิดมาปั๊บเลย เห็นปะ โคตรไวนะครับผม เห็นไหมฮะ แค่แป๊บเดียวนะ ตอนนี้ผมได้ สิบห้า อันแล้ว เห็นปะ เราก็สามารถ craft เป็นพลุได้แบบรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับผม สำหรับการใช้ในฟาร์มนี้ ข้อเสียก็คือเราต้องมานั่งฟันแบบนี้นั่นแหละ อันนี้คือข้อเสียเลย แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ สำหรับการโจมตีแบบนี้เนาะ หรืออาจจะใช้เป็นธนูก็ได้ แต่ว่ามันจะได้ของน้อยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มี looting แบบนี้เนาะ ในธนูอะนะ เราก็เลยต้องใช้เป็นดาบจะดีที่สุดนั่นเอง และบางครั้งเนี่ยมันอาจจะติดบั๊กแบบนี้ ถ้าเรามาตีทันเนี่ย เราก็อาจจะได้ของแบบนี้ เพราะว่าตอนที่มันติดบั๊กเนี่ย ถ้ามันตุยไปเลยอ่ะ โดยที่เราไม่ได้โจมตีเนี่ย มันจะไม่ drop ของนะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมของผมเนี่ยมันเกิดน้อยจังเลย มันมีปัญหาหรือว่าบั๊กอะไรหรือเปล่าใช่ไหม ปัญหาหลักๆเนี่ยคือพื้นที่ด้านล่างตรงนี้เป็นปัญหาเลย เพราะถ้าทุกคนเจอไบโอมที่มันไม่ได้ใหญ่แบบเนี้ย แบบของผมเนี่ยเห็นไหม ขนาดเดินไปเนี่ยก็ยังเจออยู่เห็นปะ ถ้ามันไม่ได้ใหญ่แบบนี้ ฟาร์มของเราเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้งานได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาไบโอมที่มันใหญ่ๆแบบนี้ ฟาร์มมันถึงจะสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแน่นอน ตามที่เห็นด้านบนตรงนี้ เห็นปะ เกิดทีละสองตัว หนึ่งตัวบ้าง แล้วเกิดไวด้วย หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้กันเนาะ ก็ถ้าใครที่อยากให้ผมสอนสร้างฟาร์มอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันเนาะ บ๊ายบายจ้า